สวัสดีครับ พี่มีเรื่องเล่าวันนี้นะครับ ก็ได้ยินประโยคหนึ่งซึ่งซึ่งดีมากๆเลยจาก สารคดีญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ คงเหมือนเหมือนหลายๆคนที่เวลาว่างก็ จะมี Netflix เป็นเพื่อนเนาะ เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของ พนักงาน บริษัทคนหนึ่งนะครับ ที่เขาตระเวน ไปหาข้าวกลางวันทานข้างนอกคนเดียว เป็นแบบอร่อยคนเดียว สิ่งที่จะมาแชร์วันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเลย เป็นเรื่อง เป็นคำคมคำหนึ่งซึ่งคิดว่ามัน มันประทับใจมันน่าประทับใจ แล้วก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เมื่อ นายคนนี้ โกโร่นะครับ เดินไปที่หมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เดินผ่าน ชาวประมงกลุ่มหนึ่งซึ่ง ชาวประมง ที่เป็นเหมือนกับ หัวหน้ากัปตันเรือ หรือบ้านเราเรียกว่า ไตเรือเนี่ยนะครับกำลังสอนงานเด็กใหม่อยู่ เด็กใหม่ทำบางอย่างผิดพลาดไปครับ ก็ กัปตันคนนี้ก็พยายามจะบอกว่า พยายามให้ให้ ให้เด็กใหม่เนี่ยรู้ถึง สิ่งที่เขาควรจะคิดเวลาที่เกิดความผิดพลาดนะครับ เขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาด รู้ เด็กก็ตอบว่ารู้ แล้วจะทำไงต่อไปก็จะแก้ไขจะไม่ทำซ้ำอีก แล้วก็ ไต่เรือคนนี้ก็ถาม เด็กใหม่ครับว่าแล้วรู้ไหมว่า อะไรคือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา อะไรความอะไรคือความผิดพลาดที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเรา เด็กก็ตอบไม่ได้ ความผิดพลาดที่แก้ไขไม่ได้มั้ง ความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่า หรือความผิดพลาดที่ ที่เราจงใจทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย ชาวประมงอาวุโสก็บอกไม่ใช่ ความผิดพลาด ที่น่ากลัวที่สุดคือ คนที่ไม่เคย ทำผิดพลาดเลย ต่างหาก คือถ้าเราไม่รู้จักความผิดพลาดในชีวิต นั่นถือว่าเป็นความผิดพลาดในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่และน่ากลัวมากที่สุด เพราะอะไรครับ พวกเราคงเคยได้ยินว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาดเลยคือคนคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ก็เลยไม่เจอความผิดพลาด เขาบอกว่าอยากให้มองแบบนี้ว่าความผิดพลาดมันเป็นครูครับ มันเป็นบทเรียน มันเป็นสิ่งที่ มันทำให้เราเก่งขึ้น มันมาเป็นบันไดเพื่อให้เราไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิต ฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามที่บอกว่าฉันไม่เคยผิดพลาดอะไรเลย ฉันทำงานทุกอย่างถูกต้อง แม่นยำ perfect เป๊ะตลอด ไม่จริง แสดงว่าคนคนนั้นไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังทำอะไรผิดพลาดในชีวิต ถ้าคุณเจอเรื่อง ผิดหวังบางอย่าง หรือทำอะไร ไม่ได้เป็นตามตั้งใจบางอย่าง ไม่ต้องเสียใจครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น เรียนรู้จากสิ่งที่ บทเรียน ความผิดพลาดนั้นสอนเราบทเรียนจากความผิดพลาดนั้นนะครับแล้วก็มาแก้ไขมาปรับปรุง แล้วทำให้มันดีขึ้นไม่ทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำ บ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่ากลัวการลงมือทำอะไรใหม่ๆในชีวิตครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมันใช่หรือไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้ มันดี มันจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ยอมลงมือทำนะครับและทุกๆความผิดพลาดมันคือความก้าวหน้าอย่างหนึ่งในชีวิต นะครับ ฝากไว้ความผิดพลาดที่น่ากลัวที่สุดคือ ความผิดพลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยคนที่ผิดพลาดแล้วน่ากลัวที่สุดก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ